สวัสดีครับ วันนี้ขอนำเสนอที่ดินสมุทรสาคร อยู่บนถนนทางหลวงชนบท สค สองศูนย์หนึ่งสาม ซอยวัดสิริมงคล ตำบลบ้านเกาะ อำเภอเมืองสมุทรสาคร ผังที่ดินเป็นพื้นที่สีเขียว เนื้อที่ที่ดิน สิบสอง ไร่ หนึ่งงาน แปดสิบแปด ตารางวา หน้ากว้างติดถนน เจ็ดสิบแปด เมตร ลึก สองร้อยเจ็ดสิบ เมตร ถนนเป็นถนนคอนกรีต หน้ากว้าง แปด เมตร ทำเลอยู่ใกล้แหล่งชุมชน ใกล้นิคมอุตสาหกรรม อยู่ห่างจากถนนพระรามสอง ประมาณ สี่ กิโล เหมาะสำหรับการสร้างโรงงาน สร้างโครงการหมู่บ้าน สร้างหอพัก สถานที่ใกล้เคียงก็คืออยู่ใกล้นิคมอุตสาหกรรมสมุทรสาคร ใกล้ถนนพระรามสอง ใกล้เซ็นทรัลมหาชัย ราคาที่ขายขายไร่ละ สามล้านห้าบาท สนใจติดต่อได้ที่ Tanat Estate เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สี่ ห้า แปด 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 เก้า